ไม่ได้ใช้มาสามปีแล้วถวายคืนหมดแล้วค่ะ จะบอกว่าภาษาทุกภาษาถ้าไม่ใช้ลืมค่ะโตเตโมะมากน้องธัญพรถูกต้องค่ะ อุ้ย เฮ้ย ต่อไป เฮ้ยอหย่างก่อนเนี่ย อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ยับปริเพิ่งไปเมื่อกี้เอง ยับปริเซไตจะอ่านเฉพาะเม้นแรกที่ตอบถูกนะ น้องคสัตโตซังถูกต้องนะเมื่อกี้ทาโร่คุงถูกต้องคุนี่จังถูกต้องนะคะ น้องโรบอตโตโรบอตโตว่าแล้วถูกต้องอ่ะ ว่าแล้วเชียวถูกต้องค่ะ สกิจังถูกต้อง น้องยูจังถูกต้องค่ะ น้องบีพีจังถูกต้อง ยับปริยับปริว่าแล้วเชียว กูว่าแล้วนะคะ ถัดไป โมจิรอง โมจิรองโมจิรองโมจิรอง น้องผอจยอถูกแล้วนะคะ ว่าแล้วเชียว น้องนิชากรถูกต้องนะ โมจิรองแน่นอน ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครตอบคนแรก น้อง Little Finger ถูกต้องนะคะ แน่นอน